ตัว Factorium เนี่ยคือ สามารถจัดตารางในการทำงานของ PM ได้แต่ละเครื่องจักรว่าเครื่องจักรตัวนี้ ครบรอบในการ PM แล้วนะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ตัว Factorium เนี่ย มีส่วนที่ช่วยดูแลเครื่องจักรด้วยคือหนึ่งของเรื่องอายุการทำงานของเครื่องจักรเราจะเก็บข้อมูลว่าสมมติว่าในการ เช็คเป็นงานซ่อมอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนอุปกรณ์ ตัวแรกไปแล้ว กี่วันกี่ชั่วโมงแล้ว มันสามารถวางแผนได้ว่า ข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนภายในกี่ปีกี่เดือนในวันตัว Factorium เนี่ยคือ สามารถจัดตารางในการทำงานของ PM ได้แต่ละเครื่องจักรว่าเครื่องจักรตัวนี้ ครบรอบในการ PM แล้วนะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างทำอะไรบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าเรามองข้ามเรื่องของการ PM ไปเนี่ย เครื่องจักรเราก็จะช้ำหรือว่าเกิดการเสียหายในรอบถัดไปอาจจะ เสียมากกว่าเดิมในการที่แบบว่าปกติก็ต้องเสียน้อยๆแต่พอเราข้าม PM ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเสีย หลายอย่างเลย เราสามารถจัดวางคอร์สในการ ซ่อมเครื่องจักรได้ว่า รอบ PM รอบนี้ควรใช้เปลี่ยนอะไรบ้างแล้วกำหนดคอร์สได้ด้วยว่าต้องเปลี่ยนอะไร ประมาณนี้ แต่ก่อนนี่จะ เท่าที่จำได้แอปตัวนี้จะ ข้อมูลในการใส่ข้อมูลใส่ค่าใส่อะไรต่างๆพวกนี้ ยังไม่ค่อยมีหรือแบบบางหัวข้อเราอยากให้มันมีนะแต่มันไม่มีแต่พอเราได้มีการ request กับทางบริษัทหรือ ทางหัวหน้างานอะไรอย่างนี้ว่ามันต้องมีนะหัวข้อนี้อะไรเงี้ยพอเรา request เสร็จปุ๊บแล้วบางครั้งทางแอปแล้วได้รับฟังแล้วก็พัฒนามามันก็เลยมีหัวข้อในสิ่งที่เราต้องการ
งั้นแปลว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมพัฒนาแอปนี้
ถูกต้องครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการใช้งานของแอปพลิเคชันตัวนี้ แล้วก็ได้มี แนวคิดแนวอะไรต่างๆในการแนะนำให้กับบริษัททาง Factorium ครับ